โต ตอนละสมิงพระพุทธคุณังโอสมิงพระธัมเมตังโอดรละ พระสังฆานังทุกขโลกภัย ทิวันชัยเยนะมะตุสัพพโส สัมบะขอสนิจัน ทิวันชัยเยสาภา นังสาภาราพังละภวันตุ ราคันตุสุราคันตุ สัลลสมิงปะพุนทคุณังอิ มิงพระธัมเมตังอิสัลล พระสังฆานังทุกขโลกภัยทิวันชัยเยสัมปทุกสัพพโส พระภัยลัมบะขอสเนียจัน ทิวันชัยเยสาภา นังสาภาราพังละภวันตุ ราคันตุสุราคันสมิงพระพุทธคุณังนา ละสมิง จัง รักขันติ ปุตตะกัง เอวังธัมเมนะ ราชาโน จัง รักขัน สัพพะทา ต่อไปสมาทานพระกรรมฐานนะ อุกาสะ อุกาสา ณ โอกาสบัดนี้ ข้าพเจ้าขอสมาทานเอา ซึ่งพระกรรมฐาน ข้าพเจ้าจะตั้งสติกำหนดไว้ ที่รูปนามปัจจุบัน เพื่อให้เห็นรูปนามเป็นอนิจจัง เป็นทุกขัง เป็นอนัตตา เพื่อเกิดความเบื่อหน่าย เพื่อคลายกำหนัด เพื่อให้เห็นแจ้ง ซึ่งมรรคผลนิพพาน ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป อัตถุวังชีวิตัง ชีวิตเป็นของไม่ยั่งยืน มรณังทุวัง ความตายเป็นของยั่งยืน อวัสสัง มยามริตพัง เราต้องตายเป็นแน่ เพราะว่าชีวิต มีความตาย เป็นที่สุดรอบ เป็นโอกาสอันดี ที่เราได้อัตภาพเป็นมนุษย์
ที่
พบพระพุทธศาสนา
พบ
ไม่เสียที
ไม่เสีย
ที่เกิดมา ข้าพเจ้า จะตั้งใจ
จะตั้งใจ
ศึกษาปฏิบัติ
ศึกษาปฏิบัติ
ตามสมควร แก่กำลังสติปัญญา
แก่กำลังสติปัญญา
ตามความสามารถ เท่าที่มีโอกาส
เท่าที่มีโอกาส
ด้วยความไม่ประมาท
ด้วยความ
ตั้งแต่บัดนี้
ตั้งแต่
เป็นต้นไป
เป็นต้นไป
เก็บขยะเจริญภาวนา โอกาสดี ยืดตัวให้ตรง แต่ละวันผ่านไป ไม่ได้ผ่านไปเปล่าๆ เอาชีวิตนะ ไปด้วย วันเวลาที่ผ่านไป ไม่ได้ผ่านไปเปล่าๆ ชีวิต สังขาร ก็ในพิจารณาเห็น นะรูปขันธ์คือยังไงรูปก็คือร่างกาย ที่เป็นรูปขันธ์ ร่างกายที่เรานั่งนี่เป็นรูปเป็นรูปขันธ์เลยนั่น เห็นรูปเป็นรูปเลยเห็นมองนั่งเขย่งอยู่เนี่ยมองกายเห็นตัวนั่งอยู่ นี่เขาเรียกรูปขันธ์ อันที่สองเวทนาขันธ์คือกองแห่งความเวทนา ความรู้สึกนะ ความรู้สึกที่โยมนั่งอยู่นี่แหละรู้สึกชอบใจไม่ชอบใจรู้สึกสุข หรือรู้สึกทุกข์รู้สึกเฉยๆก็เป็นเวทนาขันธ์ เป็นเวทนาความรู้สึกในกาย ความรู้สึกทางใจ เป็นเวทนาไม่ใช่เรานะเป็นเวทนา รูปขันธ์เวทนารูปเวทนาสัญญาที่สาม สัญญาขันธ์คือกองแห่งธรรม กองแห่งธรรมคือสัญญาคือความจำได้หมายรู้ ร่างกายเรามันจำรูป ว่าคนนั้นเป็นใครจำเสียงเสียงใคร รูปเสียงจำรูปจำเสียงจำกลิ่นจำรสนะ สัมผัสจำสัมผัสได้ นี่ก็เรียกว่าสัญญา รูปเวทนาสัญญาสัญญาขันธ์ที่สามที่สี่ สังขารขันธ์ รูปเวทนาสัญญาสังขารสังขารขันธ์คือการปรุงแต่ง คือปรุงแต่งกายปรุงแต่งวาจา ความสังขารที่ปรุงแต่งร่างกาย ร่างกายที่เรามีปรุงแต่งยังไง ปรุงแต่งสิเอาผมมาใส่หัวเอาหูมาใส่สองข้าง นะปรุงแต่งมันปรุงแต่งร่างกายสังขารมันปรุงแต่งกันรวมเป็นประชุมธาตุ เอาแขนมาใส่เอาขามาใส่ เอาสัดส่วนมาใส่ให้เป็นคน นะ พอแยกร่าง เอาหูออกไปวางข้างอื่นเอาจมูกออกเอาตาออก ร่างกายมันก็จะเป็นในองค์ประกอบเป็นสังขารคือประกอบกัน นะ และสังขารคือสิ่งปรุงแต่ง สิ่งประชุมรวมกัน นะ สิ่งทั้งหลายเป็นสังขารหมดเลย พรมที่เรานั่งเสื้อผ้าที่เราใส่ ก็เป็นการปรุงแต่ง เป็นการผสมเป็นเยียบย้อม เสื้อผ้าที่ใส่ที่ผลิตวัตถุดิบแพง ก็ขายแพง วัสดุถูกก็ขายถูกนี่ สังขารคือสิ่งประกอบกันเข้า มีสองประเภทสังขารที่หนึ่งคือมีร่างกาย จิตใจครองได้แก่มนุษย์ และสัตว์ เป็นสังขาร สังขารที่มีใจครอง นะ ฉะนั้นสังขารที่ รูปเวทนาสัญญาสังขารสังขารตัวปรุงแต่งประกอบ ทั้งกาย ทั้งวาจาปรุงแต่ง รูปเวทนาสัญญาสังขารต่อมาวิญญาณ วิญญาณขันธ์คือกองแห่งวิญญาณความรู้แจ้งนะวิญญาณแปลว่าความรู้แจ้งนะ เช่นจักษุวิญญาณรู้แจ้งทางตาก็เรียกจักษุวิญญาณ วิญญาณเกิดทางตา โสตวิญญาณ วิญญาณเกิดจากทางหู ดูหู จักขุโสตะฆานวิญญาณ วิญญาณความรู้รสชาตินะรสชาติ นะขออภัยอาฆานวิญญาณ จมูกนะจมูก ตาหูจมูก จมูกก็คือฆานวิญญาณเกิดความรู้ทางจมูกได้กลิ่น จักขุโสตฆานะต่อมาคิวหาวิญญาณ วิญญาณทางลิ้นนะ รู้เผ็ดเค็มเปรี้ยวอร่อยไม่อร่อยรู้ปรุงแต่ง เนี่ยคิวหาวิญญาณ ต่อมาก็กายกายวิญญาณความรู้สึกทางกาย นะเกิดความรู้แจ้งทางใจเช่นนั่งนะ นั่งก็เห็น ความรู้สึกว่านั่งปวดก็รู้ไม่ปวดก็รู้ นี่ รวมความแล้วว่าชีวิตคือขันธ์ห้า ธาตุสี่ขันธ์ห้า ธาตุทั้งสี่ที่เราหลงว่าเรานั่นแหละ ก็เป็นแค่องค์ประกอบของธาตุ เป็นดินน้ำลมไฟ แล้วก็อยู่ภายใต้ของความเสื่อมโทรมถึงคราวก็ทรุดลงทรุดลง นี่ อันนี้คือเราเรียนรู้ธาตุสี่ขันธ์ห้า แล้วก็สัตว์โลกทั้งหลาย ก็หลงกัน หลงในธาตุสี่ขันธ์ห้านี่แหละหลง ต้องดูแลเขา ความหนาว สังขารมันหนาวก็หนาวก็ดูแลมัน สังขารมันร้อนก็ดูแลมัน สังขารเจ็บไข้ได้ป่วยก็ดูแลมัน นี่ เราได้พิจารณาเห็นรูปนามปัจจุบันคือรูปนามร่างกายปัจจุบันนั่งก็นั่งเนาะ เห็นรูป จึงเรียนเรื่องขันธ์ห้า ธาตุสี่ขันธ์ห้าวันนี้เรามาทบทวนธาตุสี่ขันธ์ห้า เมื่อรู้เรื่องธาตุสี่ขันธ์ห้าก็ เข้าใจ ชีวิต ชีวิตควรจะเป็นยังไงก็คือเรื่อง ธาตุสี่ขันธ์ห้าที่เราเข้ามาเกี่ยวข้อง